สวัสดี สวัสดีตอนดึกมากๆ ตรงนู้นตรงนู้นตรงไปตรงไป ตรงไปตรงไป
ไปตรงป้ายอ่ะไปตรงป้าย
แป๊บนึงนะทุกคน บึ้ม สวัสดีตอนดึกนะ
เราไปยืนดีกว่า
อืม
ไปยืนดีกว่า
ฟัง ผิดฟัง แป๊บนึงนะ
จริงใจ
ขอโทษนะขอโทษนะ
ทีมงานแต่ง
ตอนนี้ป้ายอุ้มอยู่ที่โรงพยาบาลนะทุกคน น้องกำลังรักษาอยู่
อยากถ่ายรูปคู่ด้วยจังเลย ถ่ายรูปจังเลย
สวยไหมสวยไหม Out of work ก็ยังสวยอ่ะ จึ้งเลย
สวย สวยสวยไปสวย
เอออ้าวนั่งเร็วแล้วอืม
หาหาไม่เจอ
เก้าอี้ แป๊บนึงนะทุกคน ขอโทษนะขอโทษนะขอขอขอไปขอไปตรงนั้นได้ไหมคะ ขอโทษนะขอขอไป น้องหนมเบื้องกินหนมเบื้องป้าทุกคน เออเออเออถูกต้องเลยอะ ยบยบนำกันเด้อ โอ้ยพี่จอยอร่อยอยู่คนเดียวเลยค่ะ
ลองชวนคุยได้ไหม ลอง มีใครมีคำถาม มีใครมีคำถาม มีใครมีคำถามบ้าง แบบนี้เราสามารถเรียกค่าตัวเพิ่มได้ปะ ว่าค่าตัวทำปะ ใช่ปะเพราะว่ามันเดินหลายรอบอะ
เสียงเราดูขึ้นจมูกเหรอ
อะไรนะ โอเคงั้นกลับละ
ขอกระดึบไปข้างหน้าด้วยปะได้เลย โทษนะโทษนะโทษนะ
คือตอนเช้า
ที่บ้านไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีชีวิตนี้ไม่เคยคิดจะใส่
น้องหนมเบื้องกินหนมเบื้องปะ
ให้กินแบบมากร้อยปะ
มีคนในไลฟ์ถามว่าเจอพินคนนั้นยัง แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงอยากเจอ
มาเรียพี่สาวมาเรีย
อ๋อ
ใช่เจอกันหรือยังคะไม่เจอเลย
ยังไม่เจอเลย
เจอแล้วล่ะ
ไม่ประเด็นคือมันมีคนไปถามเขา
เราอะอะไรนะหาตัวจับยาก
อะไรนะ
อยู่ใกล้ๆกันหน่อยได้ไหมคะ
ให้มาอยู่ใกล้กันหน่อย
หายากค่ะหายาก
เออ
ถูกต้องเลยอ่ะ แปลกๆอ่ะ
เก้าอี้
เบมีนมีจริง เบมีนเบมีน
ถูกต้อง
คือแค่ไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนแค่นั้นแหละ
อ๋อ นะคะนะคะ
มันยอมไม่ได้เลย
พอดีใส่ชุดนี้ออกจากบ้านมาหรือแก้กลับบ้าน แก้ผ้ากลับ
คำพูดคำจา
ทุกคนอยู่ได้แป๊บเดียวนะเพราะว่าพี่หมีพี่เต๋าสั่งว่าห้ามรวมวันนี้
ไม่ได้รวม
วันหลังไม่กินแล้ว
ใคร
ที่แซวอ่ะ
คบกันมาแปดเดือนแล้วนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยยังไง
แหม ขายนะ ไม่เคยแซว
ขายต่อไม่หวาน
ขายต่อ
มือสองครึ่งกล่อง
ให้มือสองขึ้นก่อนเอาไหมประมูล เฮ้ย เขาอยู่สีชมพูนะ
ไม่ไปที่สีชมพูสีเพลง
หนึ่งแสนหนึ่งแสนบังเอิญบังเอิญ
เดี๋ยวต้องไปเวียดนามไง
ฟิวนั่งคุยกับพี่บ่าวปะ
พี่บ่าวคะจบแล้ว
ฟิวนั่งคุยกับพี่บ่าว
ให้เราจะแต่งสวยขนาดไหนอะทำไมทุกคนยังติดคำว่าเบ่าเบื้องวะ
ทวีพรพระเจ้าบอกว่ากินบ้าง
ไปอะคะ
พระเจ้าบอกว่ากินบ้าง ได้เหรอ
ไม่ทัน เราเล่นเราเล่น
ได้เหรอ
เราเล่นเราเล่นละมุนละมุนน่ารักน่ารักเออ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 
อุ้มเรื่องสัมภาษณ์เรื่องใหญ่เล่นช่องวันน่ะ
อ๋อ พี่บ่าว stand up แล้วค่ะ
เดี๋ยวต้อง
ถามดีเล่นช่องวันไง
อะไรนะ
เล่นหนังช่องวัน
เราแบบเปิดเลยเหรอ
เอาละ มันเปิดได้เหรอ
เอา มันยังไงกันเนาะ เออ
อ่านะคะทุกคน
เอ้ย ไม่ไม่ได้กินของใกล้กว่านี้
ลูกเม่น
พี่อ้อมสวยอ่ะ
สวยนะ
สวยสวยสวยเวียดนามเวียดนามแฟน
น่ารักน่ารักไม่เยอะไม่เยอะ โอ้ยอุปกรณ์เยอะมาก
ถ่ายฉ่ำเลย
ไปมายังไปมายัง
ต้องไปถ่าย
สวัสดีลุงเจส เขียนข่าวสุดยอดเลย
เออ
ไม่ตอนแรกน้องกันถามว่ารวมตรงไหนตรงนี้ไหม
โอ้โหไม่ไม่ เดี๋ยวถ่ายรูปรวม
รวมไหมเพราะว่าถ้าแยกเดี๋ยวทุกคนแยกมันก็จะ
จะไปยัง ถ่ายรูปรวมมา ถ่ายรวมถ่ายรวมถ่ายรวม เอาไงเนี่ย น้องไปยืนข้างหลังนู้น
มาแล้วถ่ายเดี๋ยวเราไปถ่ายได้เดี๋ยวถ่ายรวม
อ่ะเดินออกมาก่อนรอให้เขาเข้าเข้าไปแล้วก็เดิน
ว่า เอา เอาสัมภาษณ์เร็ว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 
เอาสัมภาษณ์เดี๋ยวมา
ถึงแล้ว นี่นี่ใน backdrop นี่
ได้น้องน้อง
อุ้มอุ้ม อุ้ม
จ๋า
งั้นงั้นงั้น เอฟ ซี ต้องไปอยู่ข้างโน้นสิ
เอาเงินถ่ายกับแฟนคลับผมก็ได้เร็ว
อ่ะ งั้นไม่งั้นแฟนคลับต้องไปอยู่หลังป้ายอยู่ตรงป้ายให้หมดเลย
ทุกคนก็ไปอยู่ในป้ายนะแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกัน
ใช่
ไปทุกคนเร็วเข้าไปถ่ายรูป
เร็วค่ะดึกแล้วนะ
ไปเลย
จึงสะดุ้ง
ไปตรงป้ายหนูเลยเพื่อที่มันจะไม่ไกลไม่งั้นเดี๋ยวข้างหลังมันจะเบลอร์ต้องหลังป้ายเลย
เออ
ไม่เป็นไรไลฟ์อยู่
เลยแล้วเดี๋ยวอ่าอ่าแล้วเดี๋ยวแฟนคลับไปงานจะได้ถ่ายหมู่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปให้
เลยแล้วเดี๋ยวอ่า จะได้อยู่
เออเออ
แล้วทำไมทำไมไปอยู่ข้างหลัง
ไลฟ์ให้
จะได้
ทุกคนเข้าไปเข้าไปเลยแล้ว
เร็วไลฟ์อยู่ไม่ใช่อะไร ไลฟ์อยู่
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เออเออ
นอนแนวตั้งทุกคนอยากได้แนวไหน
อืมอ่า อันนี้ไลฟ์อันนี้ไลฟ์ เออ วิดีโอเอามามา ขอวิดีโอเครื่องนี้นะ
วิดีโอนะทุกคน
ไปที่โอก่อนนะหนึ่งสอง
เย้ เดี๋ยวพี่ขอกล้องใหญ่หน่อยลูกขอกล้องกล้องเป็นอ่าอยู่นะโอเค อ่าโอเคทุกคนยกมือยกมือโอเคอ่าเดี๋ยวขอไฟไฟไฟทาง
<laughs>
หนึ่งสองสามเฮ้หน่อยเร็วเฮ้ โอเค
จิตจริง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 ทุกคน ทุกคนแฟนคลับเสียงแฟนคลับเงียบมาก
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันนะขอบคุณมากเลยที่มาหานะรีบกลับบ้านด้วยนะวันนี้
กลับบ้านกันดีๆด้วย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเค ทุกคนเดี๋ยวเขาจะไปสัมภาษณ์กันนะไว้เจอกัน แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะแฟนคลับเงียบปะ แฟนคลับแบบ แฟนคลับเรียบร้อยมากเลยอะ ถ่ายรูปรวมไม่มีส่งเสียง นี่ก็ได้ครับเดี๋ยวเขามีสัมภาษณ์กันนะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพาไปดู มีสัมภาษณ์นิดหน่อยนิดหน่อยน่ารักน่ารักไม่ไม่เยอะ
เดี๋ยวรอกล้องน้องเขาด้วยแป๊บนึงนะคะ
น้องไหน
พี่ยังไหมคะ
นะคะห้าสี่สามสองอ่ะทั้งสองคนเป็นไงบ้างซีรีส์เพราะว่าเพิ่งบวงสรวงไป
Fitting
Fitting
เออเริ่มต้นก็ผิดเลย
สวนทางเข้าเลย
เป็นไงบ้างคะเพิ่ง fitting ไป
ก็ใครก่อนดี เพิ่ง fitting ไปก็สนุกแล้วก็พอเราได้เริ่ม fitting เรารู้สึกว่าอยากให้มันถึงวันเปิดกล้องเร็วๆเพราะเราก็ดีใจมากที่ได้เล่นเรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามด้วย
ค่ะก็ดีใจเหมือนกันแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ามันเป็นซีรีส์เรื่องแรกของอุ้มและที่สำคัญ มันเป็นทุกอย่างมันใหม่หมดเลยเหมือนเพื่อนบอกว่าเราต้องถ่ายอะไรนะ pilot pilot คืออะไร
ถ่าย pilot
pilot คืออะไร
pilot
คืออะไร มันก็เลยแบบรู้สึกว่าเออมันมันเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับแบบชีวิตเราก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเราจะเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้เราได้โอกาสเราก็อยากจะทำแล้วก็อยากจะสร้างผลงานให้กับ
อย่างในเรื่องบททั้งคู่ได้อ่านแล้วชอบ character ตัวละครมากน้อยแค่ไหน
คือจริงๆอ่ะเราสองคนอ่ะจะรู้ character คร่าวๆแล้ว แต่ว่าบทเนี่ยจริงๆเขายังปรับกันอยู่เรื่อยๆยังปรับกันไม่เสร็จก็เลยยังไม่ได้เป็นบทที่เป็น final ก็ตอนนี้ก็กำลังรอลุ้นว่าเออถ้ามันเสร็จทั้งหมดแล้วจะเป็นยังไง
แล้วอย่างมีนาเนี่ยเรามีประสบการณ์มาก่อนแนะนำอุ้มยังไงบ้างสอนถึงเนื้อถึงตัวยังไงบ้าง
ไม่ไม่สอนไม่สอนจริงๆหนูเชื่อว่าเขาแบบว่ามีประสบการณ์แล้วหนูเชื่อว่าเขาทำได้ใช่
ก็คือให้กำลังใจเป็นหลัก
ใช่
จากจากที่อ่านบทคร่าวๆมีฉาก love scene เยอะไหมคะ
วายแรงมาก
love scene ขนาดไหน
ใช่ค่ะ
มี love scene ขนาดไหน
คือผู้จัดเขาบอกว่ามี
เขาบอกว่ามีก็ภาพรวมภาพรวม เราอย่าเพิ่งไปเจาะลึกแต่มันไม่ตื่นเต้น
คือถ้าอยากรู้ว่าเยอะแค่ไหนต้องรอดูกลางปีหน้าค่ะ
แล้วเราเตรียมตัวกันยังไงบ้างคะกับการแบบว่าเออมาเล่นละครแล้วก็เล่น love scene อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผู้จัดกระซิบมาว่าดุเดือดมากเลยนะ
คือถ้าเป็นกับตัวหนูแล้วก่อนหน้าที่รู้ว่าโอเคเราเรากำลังจะถ่ายนะเราเรากำลังจะมีซีรีส์นะหนูคิดว่าแบบมันน่าจะไม่มีอะไรอะน่าจะแบบสบายๆเพราะว่าเราก็สนิทกัน แต่แค่วันที่ไป fitting แล้วเขาแบบให้ลงไปในอ่างแล้วแบบมองมองตาอีกได้อีกอะไรอย่างเงี้ยมันเขินนะไม่ดีมันเขิน
มันจะมีจังหวะแบบ แล้วก็ต้องดึงตัวเองกลับมาแบบว่าไม่ไม่ไม่เออแต่ว่าถามว่าต้องเตรียมตัวอะไรไหมมันก็คงถ้าเรื่อง love scene มันคงไม่ได้ต้องเตรียมตัวอะไรมากแค่เราแบบมีสมาธิในการเล่นก็พอ
ปกติเรา love ปกติเรา love scene กันบ่อย ไม่ไม่ถึงแบบว่าต้องตาเวลาทำงานอะไร
แปลกๆนะ
แอรีนสัมภาษณ์อยู่
เราไม่เคย
เออ
เราไม่เคยเลย
ใช่
ครั้งแรกก็คือตอนถ่ายนั่นแหละ
ครั้งแรกเนาะ
จริงๆมันต้องทำเวิร์กช็อปเพิ่มไหมเพราะว่าด้วยความสนิทเนี่ยแต่พอถึงเวลาที่มันต้องเข้ากล้องจริงๆมันจะเขินไหมต้องทำเวิร์กช็อปให้หายเขินไหม
ต้องเวิร์กช็อปต้องเวิร์กช็อปเลยเราก็กำลังจะนัดเวิร์กช็อปแล้วด้วย
ใช่ก็ตอนนี้เหมือนอุ้มก็ให้ทางทีมผู้จัดของซีรีส์อะค่ะ ก็คือทุกวันกับทีมมิสแกรนด์เลย เพราะว่าเอ่อถ้าเกิดไม่ book เนี่ยมันตารางงานเวลางานมันจะแบบไม่ connect กันอะ
อย่างอุ้มต้องเรียนการแสดงเพิ่มไหมคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกของเรา
หนูก็คิดว่าจะต้องเรียนแน่นอนค่ะแต่ที่สำคัญก็เหมือนเราต้องเวิร์กช็อปก่อนค่ะในการทำความเข้าใจของตัวละครแล้วก็กับเพื่อนที่เราเล่นด้วยกัน
มันกดดันไหมคะ เพราะว่าแต่ละคนที่เล่นกับเราก็ค่อนข้างที่แบบผ่านเออใช่มันผ่านการแสดงมาแล้วอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นเรื่องของ part ของการแสดงหนูหนูไม่กดดันเลย หนูว่าการแสดงละครแล้วอีกอย่างมันเป็นซีรีส์ด้วยแล้วจากตัวละครที่เราพอทราบคร่าวๆจากอุปนิสัยของตัวละครหนูคิดว่าหนูไม่ต้องปรับอะไรเยอะแค่ต้องอาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของการพูดเพราะว่าหนูจะมีบางคำที่พูดไม่ชัดซึ่งอันนี้มันเป็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ตรงนี้ต้องเพิ่มเข้าไปค่ะแต่ในอะไรหลายๆอย่างเราก็ต้องไปใช้
จริงๆหนูว่าหนูว่ามันต้องเรียนรู้ทั้งคู่ไม่ใช่แค่อุ้มหนูก็ต้องพัฒนาเหมือนกัน
เรียนรู้เรื่องอะไร ถ่ายละคร
ถามว่ากดดัน
อ๋อถ่ายละคร
เฮ้ยเราเป็น shipper
แปลกๆและ
ใช่ก็ต้องพัฒนาทั้งคู่เรียนรู้ทั้งคู่ใช่ค่ะ
โอเคเราจะได้ติดตามซีรีส์เรื่องนี้ในเดือนไหนคะ
ปีหน้า
กลางปีหน้า
ปีหน้าแต่ยังไม่ได้ระบุ
แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวเราอาจจะมี pilot ปล่อยมาให้ได้ดูกันก่อน
ก็ติดตามกันได้
ช่วงปลายปี
ทางช่องทางไหนคะ
ธรรมชาติ
แรงนะ
ยังบอกไม่ได้ใช่ไหม
ยังบอกไม่ได้
ไม่แต่ได้เห็น
ไม่หลุด
อ่าผลงานของผู้จัดเขาสร้างเรื่องก่อนมาก็ดังเปี้ยงหมดเลยนะ
ก็ขอให้เรื่องนี้เปรี้ยงยิ่งกว่า
อ่า
ใครที่จะก่อนหน้านี้ไปบนกันไว้ว่าอยากให้ได้เล่นหลังนี้ไปบนใหม่ให้มัน
ต้องไปแก้บนให้ด้วยไหม
แก้
ไปด้วย
อันเก่าด้วยนะคะ
แก้อันเก่าให้ด้วย
เอ่อ
เรากลัวกระแสเปรียบเทียบไหมคะเพราะว่ายูริในเมืองไทยอ่ะมันก็มีแบบคู่ที่แบบดังติดลมบนไปแล้วอะไรเงี้ย ถ้าแบบสมมติว่ามันออกมา มันมันมีกระแสเปรียบเทียบเราเตรียมรับมือตรงนี้ยังไงบ้าง
ถ้าอยู่ตรงนี้ได้ไม่ต้องกลัวเรื่องเปรียบเทียบแล้วล่ะพี่เพราะโดนตลอดเวลาอยู่แล้ว ซึ่งเราไม่รับตรงนั้นมาใส่ใจอยู่แล้ว เราแค่ตั้งใจทำงานของเราในแต่ละวันให้มันเต็มที่ที่เหลือ มันไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราจะรอติดตามเราขออนุญาตถามอุ้มนิดนึง
ค่ะ
ล่าสุดไปคอมเมนต์ที่ต่างเวทีเป็นไงบ้างคะให้กำลังใจไปให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย
แอนโทเนีย
สนุกด้วยอะไรด้วยเนาะอ่ะยังไงฝากผลงานอ่ะฝากผลงานละกันยังไงดูยังไงยังไง
โอ้
ค่ะก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับซีรีส์ที่กำลัง
นิดหนึ่งนึงค่ะน่ารักน่ารักไม่เยอะ
ของเราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานของอุ้มนะคะ ได้ที่แพลตฟอร์มต่างๆของอุ้มเลยหรือจะเป็นเพจหรือว่าเฟซบุ๊กของ Miss Grand Thailand หรือว่า Miss Grand International ก็ได้
ขอต้องตากันสักข้าวมิได้ไหมแบบว่าเป็น teaser ยี teaser อะไรอย่างเงี้ย
pilot pilot pilot
pilot
pilot pilot
เออ
คืออะไรตอนสามสองก่อน
อ๋อใน
โอเคค่ะจบ
คืออะไร เออ
พอละ
เออโอเคขอบคุณค่ะ
ขอขอภาพนิ่งกล้อง
นอนบ้างนะ
สีแดง
บ้าจ่าง
บ้าจ่าง
ทุกคนเดี๋ยวอันนี้สอนเสร็จแล้วเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วเราขอลงไลฟ์เลยนะคะ
มองกล้องพี่แจ็ค
feel เพื่อนสาวปะ
โอเคขอด้วยเด้อขอบคุณทุกคนค่ะ
โอเค bye bye ทุกคน good night นะคะ ขอบคุณที่มาดูไลฟ์นะ ไว้เจอกันนะ
เสร็จแล้วไหมเสร็จแล้วไหม